นักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของแบบฝึกหัดเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ เปิดไปที่แบบฝึกหัด หกจุดสิบสอง เลยค่ะ ไปในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ไปกันที่หน้า ยี่สิบหก เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ อ่า ก่อนอื่นมาดูเลย คำสั่งเขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้ก็กล้องใช้แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมที่แต่ละด้านยาว ยี่สิบหก เซนติเมตร สามสิบสี่ เซนติเมตร และ สี่สิบ เซนติเมตร กลิ้งไปตามความยาวของทางเดินในแนวตรงได้สองรอบพอดี ทางเดินนี้กว้างกี่เมตรนะคะ ดูดีๆนะลูกนะ ตรงนี้เขาลวงตรง เขาหามเป็นเมตร แต่หน่วยที่เขาให้ลูกมาตอนแรกเป็นหน่วยอะไรคะ อ่า เป็นหน่วยเซน เขาใช้แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมนะ ที่มีความยาวแต่ละด้านเป็นยังไงกันคะ ไม่เท่ากันเลย เขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะลูกนะ อ่า สมมตินี่คือแผ่นไม้ของเรา โอเค แต่ละด้านไม่เท่ากันละ อันนี้ด้านสั้นที่สุดเป็น ยี่สิบหก ด้านยาวสุดเป็น สี่สิบ ด้านกลางคือ สามสิบสี่ แบบนี้ แล้วเขาบอกว่าเขาจะกลิ้งมันเนี่ยให้รอบใช่ไหมคะ ของแนวทางเดิน ก็คือนี้หนึ่งรอบ นี้สองรอบ แสดงว่าเราต้องเอาความยาวรอบรูปมาบวกกันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ไปคูณอะไรคะ เพราะว่าเขากลิ้งกี่รอบ อ่า คูณสองนั่นเอง ไปวิธีทำเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ อันนี้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน เพราะว่าประโยคสัญลักษณ์จะเป็นแนวทางในการหาคำตอบของลูกนะคะ เราคุยกันว่าเราจะเอาด้านทุกด้านมาบวกกันใช่ไหม แล้วไปคูณอะไร อืม คูณสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แต่ลูกดูนะเขาให้บรรทัดมาเป็นยังไงเอ่ย น้อยเหลือเกิน ดังนั้นตอนแสดงวิธีทำเดี๋ยวคุณครูขอย่อเอาละกันนะคะ ถัดไป ความยาว รอบ รูป รูปอะไรคะ อ่า รูปสามเหลี่ยมที่เป็นแผ่นไม้ใช่ไหมคะ ก็คือเอา สี่สิบ บวกกับ ยี่สิบหก บวกกับ สามสิบสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย วิธีทำ ศูนย์บวกหก ได้เท่าไหร่ ก็ได้หกไปบวกอีกสี่ก็เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ และก็ทด หนึ่ง แบบนี้ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามก็เป็น สิบ แต่เนื่องจากนี้ไม่มีให้ทดแล้ว มันเต็มแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้แบบนี้ ตรงวงเล็บนี้เราได้ออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า เป็นหนึ่งร้อยแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เอาหนึ่งร้อยไปทำอะไรคะ คูณสอง เราก็เขียนเลย ทางเดิน นี้กว้าง ก็จะเอาหนึ่งร้อยไปคูณสองเท่ากับสองร้อยหน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ พอตรงนี้ยังเป็นเซนติเมตรอยู่ใช่ไหม บวกกันยังเป็นเซนติเมตรอยู่นะ อาเขียนติดตรงนี้นิดนึงจะได้ไม่สับสน แต่คำถามเขาถามหาหน่วยเป็นอะไรคะ เมตรใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเอา เราก่อนอื่นเลยก่อนเราจะไปเอาเราจะต้องรู้ก่อนว่า หนึ่งร้อยเมตร อ่า ขอโทษทีค่ะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเมตรใช่ไหมคะ อ่ะไปตู่ เราก็จะเอาความยาวทั้งหมด สองร้อย เซนนะคะ ไปหาร หนึ่งร้อย นะ เพราะว่า หนึ่ง เมตรเท่ากัน หนึ่งร้อย เซนใช่ไหมคะ ก็จะได้ออกมาเท่าไหร่ สอง เมตรนั่นเอง สองร้อย หาร หนึ่งร้อย ก็แบงค์ร้อยกี่ใบล่ะคะ ได้ สองร้อย ก็เลยได้ สอง ใบนี่เอง ข้อนี้ก็ตอบอบตอบได้เลยตอบว่าทางเดินนี้กว้าง สอง เมตร แบบนี้นี่เองอ่ะเราไปดูข้อสองกันต่อ ข้อสองเขาบอกว่าชัยออกแบบชั้นวางของที่ประกอบด้วยไม้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วซ้อนกันสามชิ้นดังรูป ซึ่งแต่ละชิ้นฐานยาว ศูนย์จุดสี่ เมตร ฐานของเขาคือตรงไหนเอ่ย อ่ะดู สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่ด้านประกอบมุมยอดอะเป็นยังไงกันคะ เท่ากันก็แสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน และตรงนี้ก็จะเป็นฐานนั่นเอง เขาให้ฐานมาเท่าไหร่คะ อ่า ศูนย์จุดสี่ แล้วเขาบอกว่าด้านประกอบมุมยอดยาวเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสาม ชัยจะต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของนี้ยาวอย่างน้อยเท่าใด อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการประดิษฐ์ ใช่ไหมคะ ไม้อะมันขายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ขายเป็นเมตรใช่ไหมลูก ปกติซื้อไม้มาซื้อมาเป็นเมตร แล้วเราก็เอาไม้ที่เป็นเมตรอะมาตัด เพื่อมาประกอบกัน อ่า อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น และนี้ก็อีกหนึ่งชิ้นใหญ่ ก่อนอื่นเลยเราจะมาหาว่าเขาจะต้องใช้ไม้ทั้งหมดอะเท่าไหร่ โดยหาอันนี้ก็เป็นความยาวอะไรคะ ความยาวรูปนั่นเอง แต่อันนี้ไม่ได้หาแค่รูปเดียวนะเนี่ย กี่รูปเอ่ย หนึ่งรูป สองรูป สามรูป สี่รูป ดังนั้นเราจะเอาความยาวไม้ของรูปหนึ่งไปคูณอะไรคะ อ่า คูณสี่นั่นเอง ไปดูประโยคสัญลักษณ์ของเรากันก่อนเลยค่ะ ก่อนจะไป อ่า เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน เราจะเอา ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ไปคูณกี่อันคะ หนึ่งชิ้น อ่ะ มันคูณสี่อันไม่ได้ เพราะอะไร อ่ะ ขอโทษที เมื่อกี้เราไกด์ผิดไป ข้อนี้บวกยาวเลยนะลูกนะ คูณสี่ไม่ได้เพราะอะไร อ่ะ เพราะตรงนี้คือแผ่นอะไรกันเอ่ย แผ่นเดียวกันเด็กๆ คุณครูขอโทษด้วยนะคะ งั้นเราจะต้องเขียนใหม่ เขียนเลย เขียนใหม่ ถ้าขีดเดียวคือเท่ากัน ก็เอาขีดเดียวเขียน ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ มันซ้ำกัน เพราะมันแปะด้วยกันก็ใช้ไม้แผ่นเดียว ดังนั้นข้อนี้เอาทุกอันมาบวกกันเลย หนึ่งชิ้น สองชิ้น สาม สี่ ห้า หก ศูนย์จุดสาม บวกกันหกตัว ศูนย์จุดสี่ บวกกัน หนึ่ง สอง สาม สามอัน เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ถัดไปวิธีทำเลยค่ะ เขียนเลย ชัยจะต้องใช้ไม้ เดี๋ยวเราค่อยๆบวกกัน เอา ศูนย์จุดสาม บวกกันก่อน หกตัว ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสาม เขียนไว้ข้างๆดีกว่าเพื่อความไม่สับสน อ่าดูนะนี่นะ คุณครูจะสอน ศูนย์จุดสาม บวกกันหกตัวแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าบางคนเขามีทักษะแล้ว การบวกกันหกตัวก็คือ ศูนย์จุดสาม คูณอะไรนั่นเอง อ่า คูณหกนั่นเอง ใครขยันบวกบวก ใครขยันเป็นคูณก็คูณ เพราะว่าคำตอบมันได้เป็นยังไงกันคะ เท่ากันบวกกันหกครั้งก็มันซ้ำกันเพราะหกตัวใช่ไหม ศูนย์จุดสาม ก็คูณหกก็ได้ แล้วแต่นะคะ เลือกเอา คุณครูจะเฉลยทั้งสองกันแล้วกัน สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเท่าไหร่ เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบอะไร สิบแปด ใส่แปดทด หนึ่ง จุดตรงนี้เรียงลงมา ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุด และนี่หนึ่งเรียงลงมา เออ หนึ่งบวกกับทุกศูนย์ทุกตัวก็เป็น หนึ่งจุดแปด หรือใครสะดวกคูณก็ หกคูณสามได้ สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกหนึ่งก็เป็น หนึ่ง มีทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตัวเท่านั้นก็ใส่จุดแค่ตรงนี้ เป็นไงคะ เท่ากันเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด เอาไปบวกกับ ศูนย์จุดสี่ บวกกันกี่ครั้งเอ่ย อ่า สี่ครั้ง สามครั้งสิ คุณครูขอโทษทีพูดผิด อ่า ใครจะเอา ศูนย์จุดสี่ บวกกัน สามครั้งแบบนี้ก็ได้แล้วแต่หนูสะดวก หรือใครจะ ก็หนูเก่งแล้ว หนูอยากคูณ หนูไม่อยากเสียเวลาก็เป็น ศูนย์จุดสี่ คูณ สาม แบบนี้ เลือกเอา ถ้าอันนี้ สาม สี่ ได้ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สามคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งเป็น สาม ทศนิยมกี่จุดคะ มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม ก็แค่หนึ่งจุด ขีดเส้นใต้สองเส้นเลยจ้า อ้าว เบี้ยว ขออีกทีหนึ่ง โอเค ถัดไป สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบ สองใส่สองทดหนึ่ง ตรงนี้เป็นจุดเท่ากัน หนึ่งบวกกับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้หนึ่ง ดึงลงมาเลยจ้า ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง เท่ากับ เออ ขอโทษทีค่ะ หนึ่งบวกสองเป็น เออ ขอโทษที ไม่ใช่หนึ่ง เออ ขอโทษที เอามา มาอีกทีหนึ่ง บวกข้างๆแล้วกัน เผื่อบางคนยังไม่แน่ใจนะลูกนะ หนึ่งจุดแปด บวกกับ หนึ่งจุดสอง เวลาบวกทศนิยมเราจะเขียนจุดให้ตรงกันนะคะ เลขอื่นไม่ตรงกันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ศูนย์เติมไปท้ายที่หลังได้นะลูกนะ แปดบวกสองเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสามนะคะ และจุดก็คือตรงนี้ให้มันตรงกัน ดังนั้นเขาต้องใช้ไม้อย่างน้อยเท่าไหร่คะ สามเมตร ข้อนี้ก็ตอบมาตอบได้เลย ชัย จะต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของนี้ยาวอย่างน้อยเท่าไหร่คะ สามเมตรนั่นเอง ไปดูข้อสามนะคะ บอลปักเสาสามต้น ไม่ให้อยู่ในแนวเดียวกัน จะต้องใช้ โดยต้นที่สองห่างจากต้นแรกห้าวา ต้นที่สามอยู่ห่างจากต้นที่สองหกวา และห่างจากต้นแรกสิบวา ถ้าบอลนำเชือกยาวเจ็ดสิบวา ล้อมรอบเสาทั้งสามต้นนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมจะได้มากที่สุดกี่รอบ อ่า ในบอลปักเสาเนี่ยหนึ่งต้น ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สามให้อยู่แนวเดียวกันเลยนะ ปัก ปักมั่วๆไปอย่างเงี้ย อืม และเขาบอกว่า อันนี้ห่างกันห้าวา อันเนี้ยห่างกันสิบวา อันเนี้ยห่างกันอยู่หกวา ดูดีๆมันคล้ายรูปอะไรคะ ป๊าบป๊าบเขาให้รูปอะไรเอ่ย เออ รูปสามเหลี่ยมนั่นเอง พูดง่ายๆเลย เราก็หาอะไรคะ หาก่อนว่าความยาวรอบเสาอะที่มันให้มาอันแรกอะกี่วานะ อ่ะ เราก็มาหากันก่อนความยาวรอบรูปอันแรกได้กี่วา พอเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปหารกับเจ็ดสิบ หารเจ็ดสิบปุ๊บ ก็จะได้ออกมาดูว่ามันอะต้องพันกี่รอบ ที่จะพอเชือกนี้ เอาไปประโยคสัญลักษณ์ของเราเอาเจ็ดสิบเป็นตัวตั้งไปหารด้วย หกบวกห้าบวกสิบ นี่คือความยาวรอบรูปใช่ไหมคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็ไปวิธีทำเลยค่ะก่อนอื่นเลยหาความยาวรอบเสาก่อนค่ะ เขาใช้คำว่าเสาใช่ไหม เขาใช้คำว่าอะไร ความยาว ขอ ขออนุญาตลบนิดนึง ความยาวล้อมรอบเสาทั้งสามต้นก็คือเอาหกบวกห้าบวกสิบนั่นเองใช่ไหม นี่หกบวกห้าได้เท่าไหร่ หกไว้ในใจบวกไปห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกสิบก็เป็นเท่าไหร่ อ่า ยี่สิบเอ็ดวาเสร็จแล้ว มันได้ยี่สิบเอ็ดวาใช่ไหมคะ พัน อ่ะ เออ ขอโทษทีค่ะ เชือก อ่า ใช้คำว่าเชือก พัน รอบ เสา ได้กี่รอบเอ่ย ก็เอาเจ็ดสิบ ตรงนี้หายไปเป็นยี่สิบเอ็ดแทน ก็จะเป็นเจ็ดสิบหารอะไรคะ ยี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ โอ้ ขอโทษทีค่ะ ตั้งหารข้างๆนี้เลย เจ็ดสิบ กับยี่สิบเอ็ด นิ้วปิด หนึ่งไว้ ปิดศูนย์ไว้ สองอะไรได้เจ็ด สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด ไม่ได้ก็ได้แค่สองสามหกนั่นเอง ดูซิค่ะ ยี่สิบเอ็ด คูณสามได้เท่าไหร่ สามหนึ่งสาม สามสองหก ได้หกสิบสาม ดังนั้นตรงนี้ เอานิ้วออกได้แล้ว ปึ๊บ เอา ยี่สิบเอ็ด คูณสาม ได้หกสิบสาม ลบกันออกมาได้เท่าไหร่ ศูนย์ ลบสามไม่ได้ไปยืมเขามา อันนี้เป็นหก อันนี้ก็เป็นสิบ สิบ ลบสามเป็นเจ็ด หก ลบหกเป็นศูนย์ แสดงว่าพันได้กี่รอบคะ พันได้สามรอบแล้วเหลือเศษอีกเจ็ดวานั่นเองแต่เขาอยากรู้ไหมว่าเหลือเศษเท่าไหร่ ไม่ เขาถามว่าจะพันได้มากที่สุดกี่รอบ เราก็ตอบแค่เท่าไหร่คะ อ่า ตอบแค่สามก็พอ เพราะเขาอยากรู้แค่ แค่นั้นแบบนี้ โอเค แล้ววันนี้คุณครูไม่มีงานอะไรให้นักเรียนทำนะคะ แค่ทำไปพร้อมกัน เข้าใจในสิ่งที่ทำ เท่านั้นก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเรียนกันต่อนะ ค่ะ คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ